อยู่กันครบเหมือนเดิม
ครับ สิบสองวี
แรงยังดีอยู่นะครับ
แรงไม่มีตกครับผม
เมื่อกี้ในระหว่างที่น้องปอกับน้องต้นเขาทำภารกิจในการแบบ show off ให้เราได้ดูกันนะครับก็จะมีน้องๆที่ออกไปพักด้านนอก
ครับ ฮะ
แล้วก็จะไปพูด
เรียกว่าพักเราผมเห็นอัดรายการต่อนะ
ไปพูดถึงคำศัพท์อะไรแปลกๆอย่าง
ศัพท์แปลกๆเฉพาะ เอเอฟเจ็ด
อย่างเช่นคำว่าลืม
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเจออีกคำหนึ่ง นกยูง
เดี๋ยวเอาลืมก่อน
ครับเอาลืม
คือลืมเนี่ยเป็นคำที่ผมไม่เข้าใจนะว่ามันหมายถึงอะไรแต่เมื่อกี้ฟังจากน้องๆอธิบายโดยการมี
ฮะ
acting ประกอบแล้วเนี่ยกรีนเขาพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่าถ้าเกิดใช้คำว่าลืมจะผิดมากอย่างเช่นบอกว่าพี่มีนสวยลืมนั่นหมายถึงว่าพี่มีนลืมสวย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดพี่มีนบอกว่าพี่มีนสวยลืมนั่นหมายถึงว่าพี่มีนสวยมาก
อ๋อ ล้ำมากครับนะฮะถูกต้องล้ำ
ล้ำเหรอ ล้ำ
มันเป็นนี่ไงเป็นศัพท์ที่เข้าใจยาก
มันเป็นศัพท์จะมาใครใครเป็นคนคิดอะไรพวกนี้ฮะส่วนมาก
ฮะ
ก็ช่วยช่วยกันนะคะคือตอนแรกคำศัพท์แปลกๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาจากฝรั่ง แล้วก็มันก็จะมีคำศัพท์ที่มีนก็ติดปากก็จะพูดกันมีปอที่แบบอ่าเป็นคือมันก็ต้องให้คือมันเป็นคำที่เราพูดกันในตอนอยู่ในบ้านใช่ค่ะ
มันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันเป็นคำบางศัพท์ที่มันต้องเซ็นเซอร์
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้มันดูแบบว่าดูเก๋ไก๋เออ
อืม ใช่อ่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาถามน้องๆดีกว่านะครับเรื่องของตอนนี้ก็มีอัลบั้มแล้วซึ่งเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของตัวเองแต่ละคนรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้เราได้พูดคุยกับน้องต้นกับน้องปอไปแล้ว
ครับ อืม อ่ะคนอื่นๆบ้างเอาเป็นน้องๆสาวๆทางนู้นบ้างเอามาเลย
ครับผม อ่ะมาเลยเริ่มจาก
รู้สึกไงบ้างคะที่รัก
นัตตี้ก่อนแล้วกันอ่ะ
อ๋อค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ <laughs> ค่ะ
สั้นๆง่ายๆ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะว่าแบบเออมีเพลงของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ยากไหมยากไหมเพลงเพลงเราชื่อเพลงว่า
<laughs> ชื่อแปลกๆค่ะ
ชื่อแปลกๆร้องยากไหมแปลกๆ
แปลกๆ
ก็ ไม่ยากมากค่ะ
ไม่ยากมาก
ก็ทั้งเพลงมีแต่คำว่าแปลกๆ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 ล้อเล่น
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวมาเจาะเดี๋ยวมาเจาะทุกคนเลยว่าแต่ละเพลงเป็นยังไงแบบไหนบ้างตอนนี้มีสกู๊ป
ครับ อ๋อ
เป็นหนึ่งสกู๊ปเกี่ยวกับอัลบั้มนี้นะครับทั้งหมดเลย
ใช่
โอ้
จะเป็นยังไงไปติดตามแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจมากไปกว่านี้เอาพร้อมแล้วลุยเลยครับมา
จากเด็กวัยรุ่นธรรมดาที่มีฝันถูกเลือกเฟ้นจากผู้สมัครนับพัน สู่วันที่พวกเขาทั้ง สิบสอง คนได้ขึ้นโชว์พลังความสดใหม่บนเวทีระดับประเทศ ทุกคำวิจารณ์ ทุกคำชื่นชม ทุกกระแสตอบรับจากมหาชน ผลักดันให้เด็กอย่างพวกเขามุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง เพื่อพร้อมก้าวเป็นศิลปิน True เอ เอฟ เจ็ด กลุ่มนักร้องเจเนเรชันใหม่แกะกล่อง ที่แต่ละคนต่างมีดีในตัว กับอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเขา True เอ เอฟ เจ็ด Showcase
สวัสดีครับ อันนบทองบริสุทธิ์ปอ เอ เอฟ เจ็ด ครับผม
วันเกิดกี่ที เธอก็ยังถามกัน อยู่เหมือนเดิม
วันนี้นะครับผมก็มีเพลงมาฝากทุกๆคนกันแล้ว ชื่อว่าเพลงแฟนครับนะครับ
อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่า อยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่า แค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ
เด็กๆ
เอาละกลับมาเรียบร้อย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเต็ม ๆ ก็คือมีของทุกคนเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าเวลามันน้อยก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับถ้าใครอยากดูเต็ม
ครับ อืม
ๆ ติดตามได้ในช่อง True Music เดี๋ยวจะมีมาปล่อยเรื่อย
ใช่แล้วนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เราได้ถามนัตตี้ไปแล้ว ทีนี้ถามคนอื่นบ้างดีกว่าในเรื่องของความรู้สึกกับอัลบั้มแรกในชีวิตครับพระแพรครับ
ๆอ่ะ ที่รัก
อ่ารู้สึกชอบค่ะชอบที่
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงรู้จักแล้วทิ้งค่ะ
รู้จักแล้วทิ้ง
รู้จักแล้วทิ้ง
รู้จักแล้วทำไมต้องไปทิ้งเขาอ่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ทิ้งเขาไงเขามาทิ้งเราเราก็เลยแบบเหวี่ยงใส่อะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
เงี้ย
เออ
ใช่ไปเหวี่ยงใส่ได้แรปด้วยค่ะ
ได้แรปด้วย
ใช่เป็นแรปครั้งแรกในชีวิตก็เลยแบบอ่
ขอสักท่อนเล็ก
โอ้หนูมีคนแรปส่วนตัวด้วยค่ะ
ๆอ๋อเหรอ โอเค โอเคงั้นเราข้ามไปก่อนคนแรกส่วนตัวนะครับอ่ะมาถึงน้องบอสครับ น้องบอสว่าไง
ครับผม
โอ้มีน้ำแม่โชว์ของโชว์ของ
ก็รู้สึก
เดี๋ยวไม่ได้ขาย เดี๋ยวไม่ได้ขาย
ครับ
เออ
ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วครับผม
อืมชื่อเพลงว่า
ครับผม ชื่อเพลง Lovely Boss ครับผม
Lovely
Lovely Boss
แรงอ่ะ
เออตรง
มีชื่อตัวเองอยู่ในเพลงตรงนี้แหละนะครับ
ใช่ครับผม
Lovely Boss เพลงนี้มันพูดเกี่ยวกับอะไรฮะ
พูดเกี่ยวกับว่าแบบว่ายกให้ผู้หญิงเราว่าเป็นเจ้านายเราแบบว่าอยากแบบต้องการอะไรแบบก็จะมาหามาให้หมดอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ๋อสั่งได้สั่งได้
สั่งได้ครับ
ตัวจริงบอสเป็นคนอย่างนั้นปะครับ ผู้หญิงสั่งได้
ได้ครับผม
แม่นี่ไงสั่งผู้หญิงสั่งได้ของบอสนี่คือคุณแม่นะคุณนะ อย่าไปมองในเรื่องอื่นน้องยังเด็กอยู่
ไม่ใช่คนอื่น อ่ะพี่ต้นรู้จักแล้วนะข้ามไปที่น้องปั๊มครับน้องปั๊มว่าไง
ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่แบบได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็
ชื่อเพลงว่า
ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอค่ะ
ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอเป็นไงครับเพลงนี้
ใช่ ก็เป็นเพลงที่แบบคือมันเหมือนกับชื่อเพลงเลยค่ะ ก็คือเหมือนแบบหนูก็แบบไปชอบกับ คือไปแอบเหมือนเป็นเพลงที่แบบเด็ก ๆ แอบชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารุ่นืพี่อะมีแฟนแล้วอืม
อ ม อ๋อแล้วสุดท้ายมันจบยังไงเนี่ย
อกหักสิคะ
แรงตรงนี้ข้ามมาที่น้องเกรฟครับน้องเกรฟเพลงเป็นยังไง
ขอบคุณที่ทิ้งกันค่ะ
ขอบคุณที่ทิ้งกัน
ค่ะ
เขาทิ้งเรานะขอบคุณทำไม
ใช่ ก็คือเขาทิ้งเราแต่เราไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขาค่ะ
โอ้เฮ้ยตอนจบแรงอ่ะเพลงเนี้ย
เออ
เขาทิ้งเราแต่เราไปเจออะไรที่มันดีกว่าเออ
ใช่ค่ะ
เออขอบคุณนะที่ทิ้งไม่งั้นฉันก็คงไม่เจอคนดีแบบนี้
ครับ
ใช่
เออขอบคุณที่ทิ้งกันเพลงนี้โอ้เจ๋งเจ๋ง
ค่ะใช่
และอยากฟังเลยที่พูดเนี่ยอ่ะคนต่อไปครับว่าไง
เจ๋ง ครับผม น้องนิวครับ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่มีเพลงของตัวเองค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงพูดไม่ออกค่ะ
พูด
พูดไม่ออก
ซึ่งมันแตกต่างจาก character น้องจริงๆ
ใช่แล้วเนื้อหาเพลงเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับว่าคือเราไปชอบผู้ชายคนนึงแต่ว่าเราก็ไม่กล้าบอกก็คือจะมีวิธีบอกที่แบบว่า นั่นแหละค่ะ
เออ
แบบ
อ่า
เข้าใจหรือเปล่า
เป็นวิธีบอกที่แบบ
คุณพระ
เป็นแบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละ
จันจะเข้าใจไหมเนี่ย
<laughs> โอเคคนต่อไปพี่น้ำแข็งครับ
เออนั่นแหละ
ครับ ก็รู้สึกว่าไม่มีใครดีกว่าครับ เออ ขายเพลงกันตั้งแต่ต้นเลย ไม่ต้องถามชื่อแล้วครับว่าชื่อเพลงอะไรพูดไปแล้วครับ ไม่
เออ
ไม่มีใครดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวรู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาคืนตอนเล่นเกมเนี่ยนะ
ครับ
เอาพี่มาลงกับหนูทำไมอะ
ครับ เออเออเพลงเพลงพูดถึงอะไรเพลงพูด
หนู
เพลงคือจะเป็นแบบผู้ชายแบบไม่สนอะไรเลยครับ
ถึงอะไร
ในโลกนี้ ไม่ไม่อยากจะอยู่กับอะไรทั้งสิ้นแบบ มันไม่เอาอะไรเลยครับ ผู้ชายคนนี้ครับ
นี่นี่นี่คือแต่งจากชีวิตจริงเลย
เนี่ยฮะ ชีวิตจริงเลยครับ
ตัวตนจริงๆเลย
ใช่ครับ ก็พี่ว่านแต่งให้พี่ว่านก็มาคุยว่าเอ้ยเอาไงอะไรเงี้ย
เออโอ้โห
พี่ว่านคุยแป๊บเดียวบอกเออเอาเงี้ยละกันเนื้อเพลงอะไรเงี้ย
ซึ่งน้ำแข็งก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
<laughs> สรุปลงตัว
ไม่ได้คิดอะไรครับเรื่องพี่ว่านเลยเห็นนะ
ไม่คุย character น้องแล้วไง
ครับ
รู้ว่าน้องเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
แล้วคือชีวิตจริงไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ก็เอาบ้างครับ ก็บางทีแบบ ก็เช่นเต้นหรืออะไรเงี้ยคือแบบตั้งใจ
เอาอะไรบ้างครับ
เต้นร้อง
เล่นร้องเล่นเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาการเรียน
เดี๋ยว
อ่าการ
งี้
เดี๋ยว
เรียนกัน
เออ
คือแกจะขยี้ทำไมเนี่ย
ก็เอาการเรียนผิดตรงไหนเด็กสมัยนี้ตั้งใจเรียนจะตาย
ถูกต้องฮะ
โอเค
อย่ามาขยี้แบบนี้
ข้ามไปที่พี่มีนดีกว่าพี่มีนครับ
ครับผม
ค่ะ ชื่อเพลงลืมร้องไห้ค่ะ
ลืมหรอก
อืม
เป็นเพลงเศร้าเศร้าจนแบบว่า ลืมร้องไห้จริงๆ
มันมันพูดถึงอะไรเพลงนี้
เออ
เป็น เป็นถ่ายทอดถึงความรู้สึกที่เหมือนคนเราเสียใจมากๆอะค่ะกับความรักกับอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
มันเป็นความเจ็บปวดอะของความรักของเพลงมีแล้วก็สุดท้ายก็ลืมว่าเคยร้องไห้
ทีมงานขอกระดาษทิชชู่ด้วยครับ
เราก็ต้องลืมร้องไห้ จริง ๆเศร้าแค่พูดเราก็เศร้าเลย
ต้องลืมต้องลืม
ไหนทำท่าลืมร้องไห้ให้ดูหน่อยได้ไหม
นี่พูดเองเราก็ยังจะน้ำตาจะไหลออกมา
เอาทำไมทำไมทำไม
<laughs>
อาจารย์ก็ acting สุดๆ
นี่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรนะโชว์เล็บแต่มาแพง <laughs> ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาปุ๊บอยากจะโชว์เล็บเพราะเจ๊ทำมาแพงนะครับผม
เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่งทำมาเมื่อวาน นี่กินครับเพลงอะไรฮะ
<laughs> อ่ะ
ของกินครับ
พี่กินพี่กินก่อนคุณพูดผมขออย่างได้ไหม
จะให้ผมถอดแว่นใช่ไหมฮะ
คุณถอดแว่นให้ผมดูหน่อยคุณเหมือนเลนมาก
เลนโดนเผา
เฮ้ยเฮ้ยเป็นการชงที่ดีนะ
คุณเหมือนเลนจริงๆ
พอเหมือนเลนปั๊บทุกคนรับทันทีเลยขี้เลน
บ้า
อ้าวว่ามาพี่กิน
เพลงของกรีนครับชื่อเพลงเรื่องน่าอายครับผม
เรื่องน่าอาย
เจ้ครับเจ้ให้เกียรติกินด้วยนะ
ชีวิตคุณชีวิตคุณเคยทำอะไรที่เป็นเรื่องน่าอายบ้างครับ
อ๋อเรื่องน่าอายของกินไม่มีครับเพราะว่าชีวิตนี้ค่อนข้างแบบ perfect นะฮะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ก็คืออะไรอันนบอะไร คือเพลงนี้ครับผมมันเป็นมันเป็นเพลง
เรียกชื่อจริงไงน้องปอ
เรียกชื่อจริงเลยอ๋อชื่อจริงอ่ะ
นะฮะก็เหมือนกับแบบคนเราอะครับแบบไปเคยไปรักใครมากแบบซักคนหนึ่งแล้วแบบโอ้ทำ
ทำไมซักไม่
เรื่องน่าอายอย่าง
ซักคนหนึ่งครับ
นะฮะมันเพื่อจะได้ feeling เหมือนลืมอะฮะ
ครับผม
ครับก็คือเหมือนกับแบบเราไปรักใครมากสักคนหนึ่งแล้วแบบเราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยความจริงแบบเราไม่เห็นจะต้องครั้งหนึ่งเคยไปอุ้ยกล้องครับ ครั้งหนึ่งเราไม่เห็นจะต้องไปแบบทุ่มเทอะไรเพื่อเขาขนาดนั้นเลย
เออใช่
เหมือนชีวิตนี้กินรักเจ้มาก
อ่ารักเจ้มากรักเจ้มาก
แต่ครั้งหนึ่งพอกินไปเที่ยวเขาดินปุ๊บว่ามีอย่างเจ้เต็มไปหมดที่เขาดินก็ไม่เห็นต้องรักเจ้ขนาดนั้นเออเป็นเรื่องน่าอายครับ
อะไรอะไรที่เหมือนเจ้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวค่อยกลับมาขยี้ทีหลังคู่นี้มีอะไรน่าขยี้เยอะมากกลับไปที่ฝรั่งครับฝรั่งว่าไงฮะ
ครับผม เพลงชื่อใกล้ชิดคิดไกลครับ
อ่ะเดี๋ยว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 
ใกล้ชิดคิดไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งผมรู้ว่าว่าคุณมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่คุณต้องช้าๆนิดนึง
โอเคได้ครับ
ชื่อเพลงว่า
ใกล้ชิดคิดไกลครับ
ใกล้ชิดคิดไกล
อ๋อเฮ้ยเพลงนี้ผมพอจะเข้าใจง่ายเมื่อเราใกล้ชิดใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็จะคิดไปเลยเถิดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่บอกเขาว่าคุณคิดอะไรอ่ะ
นี่
เล่นมุกเปล่าพี่
เป็นประโยคที่ไม่น่าถามเมื่อกี้กิริยาที่ฝรั่งทำน่าจะมาจากบอสครับ
โอ้โหบอสถ่ายทอดได้เร็วมาก
ครับผมถ่ายทอดเร็วมาก
เอาอย่างนี้งั้นผมถามฝรั่งดีกว่าเพลงนี้คุณกำลังพูดถึงอะไรครับ
ครับ พูดถึงผู้ชายสักคนครับผมหมายถึงผู้ชายทั่วไปแหละ
ครับ
ผู้ชายทั่วไปก็เห็นผู้หญิงใช่ไหมครับเราก็อยากชอบอย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้
เออนั่นแหละแล้วก็พอมาใกล้เคียงเราก็จะแบบคิดไกลอะไรเงี้ยไงฮะก็เป็นเพลงใช้สำหรับผู้ชายทั่วไปครับผม
ทั่วไปที่แบบว่าอยู่ใกล้ใครก็ชอบนู่นนี่นี่นั่นก็ว่ากันไป
ครับผม
ได้ได้ร้องครั้งแรกเพลงนี้รู้สึกไงบ้างชีวิตจริงไหม
นิดนึงครับ แต่ก็ชอบครับผม เพลงนี้สนุกดีครับ
เป็นคนพูดเร็ว เป็นฝรั่งพูดเร็วนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องฟังให้ทัน
ฮะ
มีซับไตเติลไหม
ไม่มี
ไม่มี
เอางี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแข่งขันเกม
เอางี้
แต่เกมต่อไปของเราเนี่ยฮะเราจะให้น้องๆเนี่ยแบ่งทีมกันข้างละหกคนแบ่งเลย
ใช่
แบ่งเลย ข้างละหกคน เดี๋ยวจะมาแข่งกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอางี้เอางี้ เดี๋ยวตอนตอนนี้ต้องแบ่งทีมกันก่อน เนื่องจากว่าเราจะให้น้องๆทางบ้านเนี่ยเชียร์มา เนื่องจากว่าเราต้องแบ่งทีมกันชัดเจนก่อนอ่ะหกคนจะแบ่งครึ่งเลยไหมหรือว่าไง
อ่ะอ่ะ
เอาอย่างนี้ทุกคนยืนขึ้นครับอ่ะทุกคนยืน
ครับผม
อ่ะจับกลุ่มครับไปฝั่งพี่คิว แล้วก็ฝั่งพี่เจริญครับอ่ะเลือก
อ่ะใครอยากอยู่ฝั่งพี่เจริญไปใครอยากอยู่
ไปไปฝั่งพี่คิวไปนู่นเอาฝั่งพี่เจริญมาฝั่งพี่เจริญมา
โค โอเค
อ่าฝั่งพี่เจริญมา
อ่ะทีนี้นะครับผมเอาเป็นหัวหน้าทีมแล้วกันหัวหน้าทีมฝั่งผมนะครับพิมพ์
เออ
S วรรคหนึ่งนะครับคือทีมของน้องปอฝั่งผมนะทั้งหมดเลยนะครับผม S วรรคหนึ่ง
ส่วนฝั่งผมนะครับพิมพ์ S เป็นวรรคสองคือทีมของขี้เรนนะครับ
เอ อ
ขี้เรน
ครับผม
<laughs> ทีมของเรนทีมของเรนโอเคเราจะแบ่งกันชัดเจนแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆเชียร์ทีมไหนก็ส่งเข้ามาแล้วก็ส่งมาที่
ครับ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับและเดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อน
ครับ
กลับมาช่วงหน้ามีฮาแน่นอนสักครู่เดียว
ไปเล ย